ลาวสวยมากดิ่นอนสบายดีลาวโอ้ยอกเ,เอวสะโพกเลิศเลิศเลิศที่ิน่าตายเป่าเลยค่ะตุยคะ่ะมาลเลเซียตุยแล้วคะ่ะ เหนื่อยดูเหนื่อยรึเปล่าเราเทเอาเทจะมาเลยเดินเหนื่อยอ่ะแบบลูกว่าน้ำสับสับลูกสับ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 แต่วยเสร็จไปหุ่นนางดีนะมาเลยอ่ะอุยสวยมากมาเลยหุ่นดีมากมาสตา โอ้โหโห่หอม่กีฬามากเฮ้ยแล้วก็หทักพิซซ่าค่ะเฮ้ยแบบว่าลูขาเลยรูคุณแม่โคนหนิซค่ะแม่โคนนมมากแม่โคนนมมาก เขาจะฟูๆนหน่อยพิ้งตื่นมาเลเซียมาเเยคุณเหลือมาสวยเนาะคุ่เหลือมาด้านไหนโอเคใช่พอเรามามารู้กันว่าอามาน่าถ่ายชุดไปน้ำสีอะไรืวอชมพูเนาะน่าก็ใส่สูสูมอืมอันนี้เหมือนหงเลยอะใช่มันหงเลเฟสหงดูเฟสเลอลูก เม็กกิโกเม็กซิโกสวยฮัลโฮัลโหสักไปเรืสักไรสักกสับเลยนี่หน้าเฉียงเสวยเป็นกโเข้าแน่ครบสแล้วจะไม่มีใครแย้เลยนะแม็กซิโกสวยนะหน้าเหมือนแบบว่าอ๋อพิษมาที่เปเอ่ะซ่งอปาก อามเป็นแม่โอ้ยแม่สวยมากมิคกาลาเป็นแม่ปีนสวยมสวยมินกาลามิาลาอโดมาานสวยมากโอ้ยสวยสวยสวยลูกโอ้ยยิมสวยมาก1 1เหมือนกีซีนีมากเลยอะ คนในฟากก็สวยโอ้ออีหรอเหนือทุกคนเลยเกินสิบเกินสิบตะลิบคนเลยหูดสับมากในฟาแบบหัวยาวไปแต่ว่าไม่มีไม่มีเนื้อหน่อยแต่บอกเออบอกไม่มีนมนมไม่มีแต่บอกโอ้ยละหุ่นดีขายสวยมากเนปาลโอ้ยมันแมนดูนาางามค่ะ We have Netherlands. Netherlands. Gladu oh, Mattel, Mattel, Mattel. Eating disorder, Denise wanted to help other young women recover and feel confident. So this 23-year-old studied marketing and communications. Eventually, started her own fashion styling company. Netherlands. Netherlands.